ในต่างประเทศวงการตำรวจจะมีคำเรียกขานคดีที่ปิดไม่ลง หรือจับคนร้ายยังไม่ได้ว่าคดีCold Case เปรียบเหมือนว่าเป็นคดีที่เย็นชืด ถูกแช่แข็งไว้รอนักสืบรุ่นต่อไปมาหาข้อเท็จจริง จับกุมคนร้ายความยุติธรรมจะได้บังเกิด ครอบครัวของเหยื่อจะได้รู้ความจริง คดีประเภทนี้มีจำนวนมากในต่างประเทศ และยังทวีคูณมากขึ้นทุกปีอีก บางคดีเป็นเรื่องราวโด่งดัง บางคดีเป็นเรื่องที่ใครก็แทบไม่สนใจ นอกจากตำรวจสื่อและครอบครัวเหยื่อเท่านั้นในประเทศไทยเราเชื่อว่ามีคดีCold Case เป็นจำนวนมากเกิดขึ้น และนี่คือซีรีส์ชุดคดีปิดไม่ลง ที่เราจะนำเสนอกันตลอด 3 ตอนจากนี้ เริ่มที่คดีแรกกับนักล่าสาวแก่ ผู้ก่อเหตุไปกว่า 10 คดี จนสื่อตั้งฉายาให้เขาว่าฆาตกาม ซึ่งถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่านักล่าสุดอันตรายคนนี้คือใครกันแน่
ช่วงปี 2553 ถึง 2558 คือช่วงเวลาที่นักล่าสุดสะพรึงคนนี้ออกล่าเหยื่อในพื้นที่สมุทรสาคร สมุทรสงคราม และนครปฐม ตำรวจมีข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุย่ำยีหญิงชราไปทั้งหมด 10 คดี มีผู้เสียชีวิตจำนวน 2 รายด้วยกัน อย่างไรก็ดีเชื่อได้ว่าฆาตกามน่าจะก่อเหตุมากกว่านี้ และอาจจะมีเหยื่อสูงกว่าที่ทางการบันทึก ด้วยพฤติกรรมออกล่าแบบนี้มันจึงสร้างความสยดสยองแก่สังคมไทยอย่างยิ่งตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะทำงานรับจ้างในพื้นที่ดังกล่าว หลังเลิกงานก็จะไปซุ่มดูลาดเลาเพื่อก่อเหตุ เช่นทำทีไปวางเบ็ดตกปลาเพื่อวางแผน จนเมื่อสบโอกาสจึงลงมือโหดบุกเข้าบ้านหญิงชรา หากมีสุนัขก็จะวางยาเบื่อ หลายครั้งเขาลักทรัพย์สินไปด้วย ความชำนาญของคนร้ายรายนี้ยังไม่ธรรมดา เขามีพฤติกรรมที่ละเมียดในการก่อเหตุอาชญากรรม เช่นตัดไฟนอกบ้าน ตัดสายโทรศัพท์ คาดว่าการป้องกันตัวแบบนี้เพราะเจ้าตัวเคยเจอเหยื่อที่ใช้มือถือแจ้งตำรวจ เขาจึงระมัดระวังเพื่อให้ตัวเองหนีรอดจากการจับกุมไปได้ บางทีก็เอามือถือเหยื่อไปวางไว้ที่ไกลๆจากจุดเกิดเหตุ เพื่อไม่ให้ผู้เสียหายโทรเรียกตำรวจได้อย่างทันท่วงทีหากถามว่าทำไมตำรวจไทยยังจับกุมชายสุดเหี้ยมโหดคนนี้ไม่ได้ นั่นก็เพราะว่าเขาเลือกก่อเหตุในพื้นที่ชนบทไม่ใช่ตัวเมือง นอกจากจะไร้วงจรปิดแล้วยังไม่ค่อยมีพยานเห็นเหตุการณ์ นอกจากเหยื่อเท่านั้น ซึ่งหลายคนเป็นผู้สูงอายุจึงมีความทรงจำที่เว้าแหว่งและบาดเจ็บจากการถูกกระทำอย่างทารุณด้วย นี่เองจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ฆาตกามลอยนวลอยู่ในสังคมไทยได้โดยไม่ถูกจับกุมเสียทีเกจิที่คร่ำวอดอยู่ในวงการข่าวอาชญากรรมเคยให้ข้อมูลว่าการที่ผู้ก่อเหตุหยุดย่ำยีเหยื่ออาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจต้องโทษโดนจับติดคุกในคดีอื่นและอาจจะอยู่ในเรือนจำโดยไม่ได้เปิดปากรับสารภาพว่าเขาคือฆาตกามที่ทางการกำลังตามหาตัวแบบพลิกแผ่นดิน ดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องสะเทือนขวัญสังคมไทยอย่างมาก เพราะหากเขาออกมาได้แรงผลักดันแห่งการก่อเหตุก็จะเกิดขึ้นอีก และบางทีมันอาจจะยกระดับรุนแรงมากกว่าเดิมก็เป็นได้ตำรวจเชื่อว่าฆาตกรรมมีความวิปริตทางเพศ อันเป็นผลจากเคมีในสมอง แต่เขาไม่ใช่คนที่เสียสติหรือเป็นบ้าแน่นอน เพราะรูปแบบการก่อเหตุชายคนนี้มีความฉลาดอย่างมาก เข้าข่ายฆาตกรต่อเนื่องในต่างประเทศหลายคน ที่อาจจะมีความเพี้ยนแต่ไม่ได้โง่ เขาเหล่านี้ก่อเหตุได้อย่างยาวนาน เพราะสามารถปกปิดความวิปริตของตนเองได้เป็นอย่างดี และยังก่อเหตุได้อย่างแนบเนียน ทุกครั้งที่ลงมือเขาจะชำนาญมากยิ่งขึ้น ยิ่งตำรวจจับกุมตัวไม่ได้ มันก็ยิ่งสร้างอัตราอีโก้ให้กับฆาตกรเหล่านี้อย่างมาก บางรายเลือกที่จะมอบตัว บางคนเมื่อโดนคุมตัวในคดีอื่นก็จะหลุดพูดเพื่อโอ้อวดความสำเร็จของตัวเองให้ตำรวจฟัง แต่ก็มีหลายรายเลือกที่จะนิ่งเงียบ ปล่อยความลับนี้ฝังลึกอยู่ในตัวเองเท่านั้นจวบจนชั่วชีวิต รางวัลนำจับฆาตกรรมพุ่งไปถึงหลักแสนบาทแล้ว แต่ 10 ปีที่ผ่านมาไม่มีใครรู้ว่าชายคนนี้ชื่ออะไร มีเพียงภาพสเก็ตหยาบๆที่มีสื่อเคยรีบนำเสนอ ผู้ต้องสงสัยโดนตำรวจเอามาสอบแล้วรีบลงว่าเป็นฆาตกรรม ซึ่งความจริงแค่คนหน้าเหมือน เมื่อตรวจสอบทุกอย่างแบบละเอียดก็พบว่าเป็นประชาชนบริสุทธิ์การกระทำของสื่อแห่งหนึ่งถือเป็นเรื่องน่าขายหน้าผิดกฎหมายที่หากเป็นประเทศเจริญแล้วจะต้องโดนฟ้องอย่างรุนแรงแน่นอน หลังจากกรณีนั้นดูเหมือนสื่อไทยจะเบาแรง และตำรวจก็จะมืดหนทาง จนปริศนาในฆาตกรรมทั้งหมดยังคงเป็นคำถามที่ไร้คำตอบจนถึงปัจจุบัน ถึงวันนี้เราก็ได้แต่ภาวนาว่าตำรวจไทยจะทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาตัวให้ได้ ว่าชายที่ก่อเหตุสุดโหดเหี้ยมสั่นสะเทือนหวาดผวาในสังคมไทยนี้เป็นใครกันแน่ ได้แต่หวังว่าในอนาคตเราจะค้นพบความจริง ปิดคดีและจับกุมตัวฆาตกรรม พร้อมเผยโฉมหน้าได้ว่าเขาคือใครและทำไมก่อเหตุสุดสยองแบบนี้
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ